ฝากเรื่องหนึ่งเรื่องของตั้มนิดหนึ่ง ก็อยากจะฝากถึงอาจารย์เดชานะครับ คือเรื่อง อาจารย์เดชาไม่รู้จริงอ่ะอย่าพูดมากเลยเอาเรื่องว่าทำไมถึงมายกเลิกพยานของ ของคดีแตงโมดีกว่า อาจารย์เป็นทนายความโจทก์ร่วมของแม่แตงโมแต่มายกเลิกพยานหลักพยานสำคัญที่เป็นหมอเนี่ยนะครับ ที่สามารถบอกได้ว่าแตงโมเนี่ยบาดแผลเกิดจาก เกิดจากของมีคมไม่ใช่เกิดจากใบพัดเรือเนี่ยแต่อาจารย์ทำหนังสือยกเลิกพยานเนี่ย มันหมายความว่ายังไงครับนะประเด็นที่หนึ่ง และคดีตั้มเนี่ยนะ ไม่ว่าจะเป็นทนายความคนไหนมันก็ช่วยไม่ได้หรอกเพราะขนาดนี้อาจารย์เดชายังไม่รู้เลยว่า คดีของตั้มเนี่ยเป็นคดีนอกราชอาณาจักร นะครับเพราะว่า จะต้องให้อัยการสูงสุดเนี่ยนะครับ เข้าร่วมการสอบสวน ซึ่งพนักงานสอบสวนกองปราบปรามเนี่ยได้ส่งสำนวนคดีของตั้มเนี่ยไปยังสำนักงาน คดีอัยการสูงสุดไปแล้วเป็นคดีนอกราชอาณาจักรเพราะมีการโอนเงินมาจากต่างประเทศ ดังนั้นอาจารย์เดชาถ้าไม่รู้จริงอย่าพูดเลยอายเขาเปล่าๆนะ มันเสียชื่อไม่รู้จริงอ่ะ นะเดี๋ยวฝากสื่อมวลชนเลยไปถามกองปราบได้ขณะนี้คดีตั้มเนี่ยเป็นคดีนอกราชอาณาจักรไม่ใช่คดีที่อยู่ในไทย เพราะการโอนเงินโอนมาจากต่างประเทศจึงมีการส่งสำนวนเนี่ยจากกองปราบปรามเนี่ยไปยังสำนักงานการสอบสวนตลิ่งชันซึ่งขณะนี้ อธิบดีกรมอธิบดี การสอบสวนตลิ่งชันเนี่ยกระทั่งทำเรื่องของตั้มเนี่ยไปยังอัยการสูงสุดเพื่ออัยการสูงสุดเนี่ยมีคำสั่งให้อัยการสอบสวนเนี่ยเข้ามาร่วมสอบสวนในกองปราบปรามเป็นคดีนอกราชอาณาจักรนะครับอันนี้จะฝากความคืบหน้าให้ให้ทุกคนทราบนะครับคดีตั้ม